สวัสดีค่ะทุกคน เช้านี้เจอกับ Paa Muakdang ที่หุบเขาLithgow ซิดนีย์ออสเตรเลียอีกแล้วนะคะทุกคน วันนี้เจอกันแต่เช้าเลยค่ะ วันนี้อากาศดีค่ะเพื่อนๆ ครึ้มเหมือนฝนจะตกแต่ไม่ตกค่ะ ไม่มีแดดเลย ตอนนี้ก็เวลาเก้าโมงแล้วค่ะ ยังไม่มีแดดเลย แล้วก็เลยเดินเล่นในสวนหลังบ้าน อย่าเรียกว่าสวนเลยค่ะ ป่า ป่าหญ้าหลังบ้าน <laughs> เพราะว่าไม่ได้ตัดหญ้าเลย หญ้ารกมากค่ะทุกคน แล้วก็เลย เลยไม่เห็นดอกอะไรไม่รู้ค่ะ ขึ้นมาที่ป่าดงหญ้าหลังบ้านเนี่ยค่ะ สวยมากเลยค่ะเพื่อนๆดูสิ เนี่ยค่ะ ป่าหลังบ้านที่ออสเตรเลีย มีดอกอันนี้ขึ้นด้วยค่ะ ไม่รู้ดอกอะไร ถ้าใครรู้ก็บอกด้วยนะคะ เดี๋ยวจะจะขุดไปปลูกโชว์ไว้หน้าบ้านค่ะเพื่อนๆ ก็แต่ไม่รู้ว่าขั้นตอนการขุดของ Paa Muakdang มันจะทำให้ดอกอันนี้สูญพันธุ์หรือเปล่า <laughs> ดูสิคะ ขึ้นหลังบ้านสวยมากค่ะเพื่อนๆ เขาเหมาะที่จะไปปลูกเป็นไม้ประดับหน้าบ้านค่ะ อือดูสิคะเนี่ย ไอ้ทองดำทองแดงยังไม่เห็น ถ้ามันเห็นนี่มันต้องขย่ำแน่ๆเลย ทำยังไงดี ดูสิคะเพื่อนๆ สวยมากเลยค่ะ เดี๋ยว Paa Muakdang จะหาอะไรมาขุด แล้วก็เอาไปแหมะหลังบ้าน ไอ้หน้าบ้านค่ะ คราวหน้าปีต่อๆไปเขาจะได้ขึ้นสวยๆหน้าบ้านค่ะทุกคน สวยมากเลยค่ะ ไม่รู้ดอกอะไรค่ะ ดูสิ อือสวยมากเลย แต่ไม่น่าจะกินได้ เพราะว่าถ้าของกินได้ต้องมีแมลงตอม อันนี้ไม่มีแมลงตอมเลย หรือว่ายังเช้าอยู่แมลงอาจจะยังไม่ตื่นค่ะเพื่อนๆ ดูสิคะ กระจุ้มกระจิ้มน่ารักมากเลยค่ะ โอ้เดี๋ยวต้องขุดไปปลูก ไปปลูกไว้หน้าบ้านค่ะทุกคน คือจริงๆตอนแรกอ่ะเขาไม่ได้เด่นๆเห็นชัดอย่างนี้หรอกนะคะทุกคน เขาอยู่ในพงหญ้าค่ะ เนี่ยค่ะ พงหญ้าแบบนี้เลย แต่ป้าพอ Paa Muakdang เดินมาเห็นว่ามีอะไรส้มๆเหลืองๆ ก็เลยดึงหญ้าออกให้เขาค่ะเพื่อนๆ พอดึงหญ้าออก ดึงหญ้าออกหมดแล้วถึงได้เห็นว่าโอ้ มีดอกอะไรก็ไม่รู้สวยงาม แล้วก็ผลของการดึงหญ้าค่ะเพื่อนๆ ก็ดึงขาดไปสองก้าน <laughs> เนี่ยค่ะ ก็เขาปนอยู่กับหญ้าเรา Paa Muakdang ก็เลยดึงเขาขาดไปสองก้านค่ะทุกคนเสียดายมากเลย เดี๋ยวเอาเหน็บไว้เผื่อเผื่อเขาจะไม่ตาย เอาเหน็บไว้ก่อน เอ๊ะหรือว่าจะเอาไปใส่กระถางไว้ เพราะว่าไหนๆเขาก็ขาดออกมาแล้ว เออใช่ใช่เอาไปใส่กระถางไว้เผื่อเขาติด จะได้ดูแลเขาค่ะทุกคนคือสวยมาก ที่ที่เห็นเด่นนี่คือ Paa Muakdang ดึงหญ้าออกให้ค่ะ ตอนแรกนี่หญ้าหุ้มก็เป็นดงเลย ไอ้ทองดำทองแดงมันถึงไม่เห็น แต่ว่าตอนนี้พอเราดึงหญ้าออกมาแล้ว ทองดำทองแดงถ้ามันมาเห็นมันก็จะขยุ่มค่ะเพื่อนๆอาจจะไม่รอด <laughs> ต้องดู เดี๋ยวเอาเอาอันนี้ไป ไปปักใส่กระถางไว้ ในในที่ที่เราล้อมกรงไว้ค่ะ เนี่ยค่ะ อันนี้คือก็เปรียบเสมือนโรงเพาะชำของ Paa Muakdang ค่ะ อยู่ใกล้ๆ คือถ้าเราเห็นอะไรที่ เราต้องการปักโดยที่ไม่ให้ทองดำทองแดงมาทำร้าย Paa Muakdang ก็จะเข้ามาปักไว้ตรงนี้ค่ะ อืม เนี่ยค่ะ เหน็บไว้ก่อน เผื่อเขารอดค่ะ ถ้าเขารอดเราก็เอาไป ลงดินหน้าบ้าน ถ้าเขาตายก็แล้วไป เพราะว่าดึงเขาขาดค่ะทุกคน เอ้ยบางทีแล้วก็ เนี่ยค่ะ Paa Muakdang เจออะไรที่ อุ้ย อุ้ยล่วง เจออะไรที่ขึ้นหลังบ้านที่ดูว่าสวยๆงามๆ ก็จะเอามาใส่กระถางไว้อย่างนี้แหละค่ะ แล้วพอเขาติดก็เอาไป ย้ายไปฝั่งหน้าบ้าน เพราะว่าพวกนี้ถือว่าเป็นของประดับ เป็นไม้ประดับสวยงาม นี่ไม่ต้องเข้ามายุ่งในเรือนเพาะชำของแม่เลยนะ ไอ้ทองแดงออกไปเดี๋ยวนี้ ตีเพี้ยเลย ออกไปไหมออกไปไหม เชื่อฟังไหม ห้ามยุ่งนี่เป็นเขตห่วงห้าม ออกไปเดี๋ยวนี้ ดื้อนะ เดี๋ยวแม่ฟาดเลยซนนะเองเนี่ย อืม อยู่ตรงนั้นแหละไม่ต้องเข้ามา